มึง เออ
โอ้ cutscene
ไม่ต้องสกิปหรอก
เออ cutscene ดู cutscene
เอ๊ะทำไมเสียงมันเหมือนไอ้
โอ้
ตูน
ว่า
ตูนอย่ากลัวนะน้อง
เออต้องไปเปิดดิกู
ไม่
เปิดแวบ
ไม่กลัว
ไม่เหลือ
อ่า สวัสดีครับ
มึงมันคือเกมอะไรอ่ะ
เกมผีไง
เพชรหน้าโคตรน่ากลัวเลย
คือเกม
ไอ้สัส
เพชรกดสักกูกูกด skip แล้วเนี่ย
อ่ะไอเพชรเปิดประตูไปเจอผีเหรอ
เออ
ไม่เคยเปิดว่าจะไปเจอผี
เออระดับ easy
ซิ่ง
เถอะ
เอ้ย
easy เถอะกูขอร้อง
อีซีอีซีครับพี่อีซี่
Ready เลย
อืมกูต้องกดอะไรอ่ะกูต้องกด ready เหรอเอ๊ะ
ใช่ปิดประตูปิดประตู
มาแล้ว
โอ้โหมัน motion sickness ด้วยเหี้ยมาก ฟุกกับแชมป์ไปอยู่ข้างบน
ใครก็ได้ไปเอ้ยตูนมาใช่ประมาณน้อง
ไม่
อ้าว
งั้นแชมป์มึงก็มา
โอเค
ไม่ถูกใจผี
อยู่ไปชั้นล่างกับกูมึงไปดูข้างหลัง
ไอ้ใช่
มึงดูข้างหลังมึงดูข้างหลังนู่นเลย
ไอ้ใช่ไม่ใช่ล่างไอ้ใช่ไม่ใช่ล่าง
ฮะ
มึงไปดูข้างล่างข้างหลัง
เนี่ย ถ้ามี ถ้ามีหน้าต่างเปิดอยู่ให้วิ่งไปปิดนะ
ข้างล่าง
โอเค
แม่ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังกด
มันปิดยังไงวะมึง
หน้าหน้านี่หน้าต่างเปิดนะ
คิวค้างไว้คิวค้างไว้แล้วมันปิดอย่างนานอ่ะ
มึงมันปิดหน้าต่างยังไงอ่ะ
หน้าต่างกับประตู
ว่า
กดตัวอีค้าง
ต้องเช็คไว้
อีค้างเหรอ
แชมป์กูบอกมึงไปประจำข้างหลังไอ้เหี้ยไป
นี่
หลังไหนอ่ะ
ข้างหลังคงตรงนู้นน่ะ
แกดูให้ดีๆนะ
ถ้าถ้ามันเปิดก็ปิด
เพราะว่า
มันดูยังไงวะว่ามันเปิดหรือมันปิด
ด่วนๆหน้าต่างมันยังแบบจะเปิดเองอัตโนมัติเลยหน้าต่างกับประตู
มันก็จะเปิดของมัน นี่แกอันนี้เปิด
เฮ้ยตกใจ
ตาแป๊บ
อัน
ไอ้สัสไอ้แชมป์มึงไปดูข้างหลังสิมึงประจำที่ข้างหลังไว้
ปิดไม่ปิด ไม่มี ไปดูมาแล้ว
ไม่คือมึงต้องมึงประจำเลยอ่ะไอ้สัส
กูเดินเกือบสิบรอบ กูเดินเกือบสิบรอบไปสัตว์ไม่เห็นเปิดสักอันเอสแปดตัวปากแตก
ฮะ มีคนโดนซักมาเหรอ
มึง มึงมึงคือมึงเฝ้าไว้อ่ะมึงอย่าเดินมาตรงกูเดี๋ยวแม่งประตูก็เปิดเอง
ตูนครับ
แต่
เออ
เพื่อปิดบ้างก็ดีนะเราปิดไปสี่บานแล้ว
เออแล้วแม่งของข้างล่างไม่
เอ๊ะ
ไม่ใช่
เปิดเลยอ่ะ
เปิดเที่ย
มันดูยังไงวะว่ามันเปิดหรือมันปิดวะ
อัดเพชรก็บอกให้กู
มันมันก็จะแบบหน้าต่างมันเปิดเลยอะ
ก็แบบมันจะแอดขึ้นมาเลยมันแวดเลย
เอสเหรอ
มันแวดเลย
แอร์เลยเหรอมึง
แอดออนแอดออนเลย
มันแอดเลยเออออดแอดออดแอดออดแอดเลย
อ๋อมึงมันเปิดแล้ว
เนี่ย แต่นั้นแหละปิดเลย
เดี๋ยว
ปิดไม่งั้นผีปีนเข้ามาได้ด้วยมึง
กดตัวเอียทำไม
ไม่เพชรทำไมทำไมข้างหลังไม่ไม่ปิดแค่
มึงถ้าปิดหน้าต่างไม่ทันจะเป็นไรวะ
เออข้างข้างล่าง ข้างล่างไม่เปิดเลยตรงนี้มึงดูด้วยนะ
โดนจ
ดูด้วย
มึงอะไรมึงเป็นคนหน้าเดสัตว์ว่ามึง
ตรง มึงก็ดูทางนั้นด้วยดิไอ้ตรงตรงครัวเออ ข้างในห้องครัว
เออ ชอบแก
ำอืม เออน้องยังมีหน้ามาทำเองอีก
เอาไอ้สัตว์มึงเกมนี้มันน่ากลัวยังไงวะไอ้เหี้ย
อย่าผีมามึงก็
นะเพชรไม่ไม่ ไม่เปิดเลย
มึงประตูปิดประตูเปิดมันมันคือยังไงวะมึงมันจะ
ก็คือ
ไม่ไม่
มีประตู
เดี๋ยว
มัน
สองแบบ
มันเดี๋ยวทุกอย่าง
หรือ
อะไร
มันก็เปิด
ว่าหน้าต่าง
นะมันแบบ
เองอ่ะ
อย่างเดียว
หน้าบ้านหลังบ้าน
อ๋อ
ข้างหลังมีเปิดไหมครับท่าน
ตกใจเหี้ยตกใจเสียงใครวะเมื่อกี้ เฮ้ยขนลุกกูอยากได้เลยว่ะ
ไอ้สัตว์
กลัว
มึงจะให้กูมึงจะให้กูเฝ้าข้างล่างคนเดียวเลยเหรอ
โอ้ย
แชมป์ขวัญอ่อนวะ
เอ้ยกูกลัว
เออ เมื่อวานแม่งเล่น map Backroom มาเนี่ย
ไอ้เพชรกลัว
กูก็
ไอ้ไอ้กลัว
มึงกูเดินวนประมาณล้านรอบแล้วอ่ะหน้าต่างยังไม่ปิดเลยเอ้ยยังไม่เปิด
เดี๋ยวไม่ปิด
แกเดินแกเดินบนไอ้บริเวณทางเดินพอถ้าเห็นห้องไหนเปิดก็เข้าไปห้องนั้น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเฮียตกใจเพชรไอ้สัตว์นอกผีมาหน้าเปีย
เนี่ยห้องนี้เปิดก็แกไม่ปิด
หน้าดำๆเลยแต่
แกบ่อย
เออลืมบอกนะสมมุติว่าถ้า ตัวอักษรข้างบนเขียนว่ารันก็ขอให้โชคดี
ใช่
ทำไมอ่ะ
แย่ละ วิ่งไอ้สัตว์รอเฮียอะไรล่ะ
ก็ ถึงเวลาที่มึงต้องไปอยู่ยมบาลละ
ใช่เวลาตอนที่แก
อืม
มึงมันยังไม่มีอะไรเปิดเลยอ่ะ
ไอ้เพชร
ไอ้พวกแม่งเดอะแบก
ไม่ลบไม่มีอะไรเปิดแล้วปิดแล้ว
เช็คดีๆนะเว้ยแชมป์
ดีดีแล้วที่ไม่มีอะไรเปิด
ไม่แน่ข้างล่างอาจจะเปิดอยู่ก็ได้โอเคไม่เปิด
เปิดพ่อก็ยังเปิดเลย
เออไม่เปิดเลยว่ะ
เพชร เอาไม่เปิดสัตว์เนื้อเปิด ขวานอ่อนด้วย
ฮะ
นี่นี่นี่บานนี้เปิดแต่ไม่ปิดโอเคเลย
ชิบหายละ
มึงไฟมันกระพริบคืออะไรอ่ะ
แย่ละ
ไม่กับพริบนี่
โชคดีนะเพื่อน
ไม่ไม่
เอ๊ะ
อ่า
มั้ง ฮะ
เพชรกูอยากกินสแต็กเก็บได้เลยเนี่ยแต่แบบถึงจะมาได้
ไฟ
มึงเปิดไหมไม่เปิดโอเค
แกรีสแต็กกินแบบ
แล้วไหนแกช่วยเราปิดบ้างเนี่ย
ไฟมึงมันไม่มีบานไหนเปิดเลยเว้ย
ก็ไม่ต้องเปิดแต่ก็อยู่นิ่งๆไอ้สัตว์อย่าพูดมากเลยเว้ย
ไอสัตว์ ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะพิมพ์มาหน้าต่าง
แตกไอ้เว้ย
<laughs>
แตกไอ้เหี้ย ไม่น่ากลัวว่ะเพชร
อืม
เพชร
อะไร
ประตูเปิดเพชร
มึง
ประตูมึงก็ปิดสิ
อ้าว
นี่มึงดูดิเปิดเนี่ยเปิดเปิดสองบ้านเนี่ยมึงเปิดเปิดสองบ้านเนี่ย
เอาแล้วมึงอยู่ไหนอะ
นี่เปิดสองบ้านเนี่ยโอ้ยพี่ล่า
อ๋อไอไอสัตว์
เนี่ยเนี่ยสองบ้านเนี่ยเปิดอยู่เนี่ย
มึงทำกูตกใจหมดอีกเคยถอด
เอาก็หวยถ้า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 บอกอย่างนั้นถ้าประตูเปิดที่บอก เปิดแล้วเปิดสองบานเลย
อ่า
ทำไม
แล้วแม่งจบ easy ไปเปล่าวะแม่งไม่มีอะไรนั่นเลย
ไม่หาหรอก ไม่ขำ
เออทำไมใช้บนมันไม่มันไม่เปิดเลย
ยาสัตว์
ข้างล่างก็ไม่เปิดเลยไอ้เหี้ยข้างล่างแม่งยังไม่เปิดสักครั้งเลย
เดี๋ยวนะ
ปล่อยเลยไหม
อ่าจะเปิดออกมาที่
ว่ามันอาจจะ มันอาจจะเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้
เอออาจจะแบบ <laughs> behind you
อ่าจะ
อาจจะแบบรอโอกาสดีๆนี่ไงหน้าหน้าต่างบานนี้
เออ
เออ
แม่งง่ายไปเปล่าวะ
อาจจะเปิดตอน
ง่ายจริง
กูว่าง่ายไปวะ
เอ็ม easy เลย
มึง
เออ
เอา hard นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุย
ว่าได้เปิดตอนเหนือไปเอาเพชร
เอาเอา normal ก็พอตานะ
เพชรก็เปิดไปแล้ว
ฮะ
ว่าเปิดตอนเหนือสุดท้ายเอาเพชร
เสียงแม่งอ๋ออ๋ออ๋ออยู่เมื่อกี้เสียงเฮเหรอวะ
ใจแต่ก็ตกใจรถรถขี่ผ่านหน้าบ้านก็ตกใจแต่ก็เรียกว่าผีมา
ทำไมหน้าต่างมันเปิดเองได้อะมึงมันเป็นไปได้ไงวะ
หลอน กูหลอน
<laughs> ลม
ว่าผีไง
มันแค่เกม
กูหลอน
<laughs> ผีเชื่อพลังฟอร์สดิ
ตอนนั้นเพชรตอนนั้นเพชรกูกูตาย กูละ
Be the force with you
ข้าง ตอนตอนนี้แบบคุยทุกอย่างอยู่แล้วเป็น
เออไม่ง่ายไปว่ะสามสิบวิอ่ะกูปล่อยเลยอ่ะ
งานพ่อเลย ปวดเอาเพชร
ปล่อยละกูกูไม่เดินแล้วกูปล่อยละ
เพชร
อย่าหาปล่อย
เพชรกูอยากเพชรกูอยากเล่นอาร์เซนอลหน่อยเพชรเล่นอาร์เซนอลดีกว่าไป
เชี่ยเหรอวะ
น้ำขวัญอ่อนอ่ะ
เสียงขวัญอ่อนอ่ะเออ
ไปเล่นอาร์เซนอลไปเชื่อเจอกูกูไม่อยากเล่นละ
นี่นี่ easy อย่างนั้นเนี่ยมึงยังไม่เปิดสักอันเลย
ไม่เล่น
แต่กูว่ากูแบบแต่ลูกแม่เจอผีกูตกใจใจหายเลยนะ ใจตาตุ่มอ่ะ
เห็นห้าวเลยดิฉัน
เออ
โอ้โหเหรอ
ว่าให้จะมาหรอว่าอะไรอะไรอะไรมาแล้ว
ไม่ใช่แม่ง มีสุดท้ายแล้วแม่ง run นะเว้ย
ลึกฮะ
มันจะมีสุดท้ายที่โอเคชนะ
เอ
ไอ้เราไม่เห็น
easy ไปวะ
เอ้ยเหี้ยไปแบบ
easy เกินไปเปล่าวะ
ไอ้เพชร ไอ้เพชรไปเล่นอาร์เซนอลดีกว่าเพชรเชื่อเชื่อ
ไม่เกมนี้ต่อ
เอง
เออเกมนี้ตอนแบบ normal เว้ยเรายังไม่เจอข้างล่างยังไม่เปิดสักครั้งเลย
เพชรมึงเปิดห้องดิ
เปิดแล้ว ข้างล่างยังไม่มีสักครั้งเลย
เอง ไอ้เพชรรอบนี้
เออ
ไอ้ฟุกด้านนี้กูไปแล้วมึงกับไอ้เพชรนะโอเคไหม
ไม่ เออไป
โอเค
เดี๋ยวไอไอตูนกับไอ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเค
ตูนกับแชมป์อยู่ข้างล่างดีกว่าให้คนที่ไม่ไม่รู้สุดอยู่ข้างล่างสุด
ไม่เอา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 กูกูกูเครียดเครียดความร้อน
ไอ ไอฟุกเอางี้ดีกว่าให้คนที่มันรู้สึกอยู่ข้างล่างสุดเพราะข้างบนมันเดอะแบกเว้ยข้างบนข้างบนมัน
เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออข้างล่างมันข้างล่างมันง่าย
แล้วกูอยู่ไหนอ่ะ กูต้องไหนอ่ะ
ไม่
ไอตูนตูนกับแชมป์อยู่ข้างล่างกูกับฟุกอยู่ข้างบน
มึงอยู่ลาบกู
โอเค
สวัสดีเนาะ
อืม
อืม skip
สแต็กหอมหอม
ไปคลิปเลย
หอมกรุ่น
คันนี้กูคันนี้กูนั่งกับแชมป์ว่ะ
เอ
นี่เสร็จโปรด hard แม่ง
ฮาร์ดเจ็ดไม่
เอาดิ
ใครกด hard ไอ้เหี้ยกูกูพูดเล่นดิสัส
ได้เดี๋ยว
เอาดิ
ไอ้สัตว์แย่แล้ว
ชิบหายแล้ว
แย่แล้ว
ชิบหายแล้ว
medium ดิมึง hard เลย
medium กด medium
เอาดิเออ
เหรอ
ไม่ได้กด medium
hard เลยเหรอ
ไม่ทันแล้วครับโชคดีครับน้อง
กด medium ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วโดน jump scare แน่
แย่แล้วเพชรเอ้ย
อ่าฮะ
ๆฟุกฟุกข้างบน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 
เพชรอยู่ไหน
มึงเปิดรัวๆแน่แต่
แชมป์ มึงกูต้องปิดอะไรบ้างแชมป์กูไม่เคยมาข้างล่าง
เพชรเนี่ยมันเปิดแล้วนี่เพชรเพชร
ปิดประตูกับหน้าต่าง
โอ้เปิดปะเปิดมาสามวิมึงเปิด
มันเปิดแล้ว
แชมป์แชมป์หน้าต่างเปิดอะแชมป์แชมป์ไปปิดดิ
แล้วเหรอ
ตรงไหน
ไม่ไม่เดี๋ยวกูปิดเอง ช่วย easy มึง
ไอ้ฟุกมึงดูซีกนู้นเดี๋ยวกูดูซีกซีกนั้นเอง
ประตูเปิด
มึงประประตูมันเปิดอะมึงช่วยไปปิดดิ
เฮ้ยมันเปิดแล้วเปิดแล้ว
เพชร
ปิดดิ
กูของเราตาม
อีอีอี
ปิดอยู่
ไอ้นี่ดูสิ
อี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 
นะ
เพชรนี่ดูสินะเดี๋ยวดูสินี่
ได้ได้ได้ เปิดละโอเคเปิดละ
ไอ้
โอเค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 
อืม
เอ้ยกูตอนนี้กู panic มากเลยอะ
ตูนเองดู ไอ้สัตว์ประตูเปิดไอ้เวนนี่เปิดประตูได้จริงแต่กู
เฮ้ยเสียงอะไรแก๊กแก๊กไอ้ฟุกมึงดูนู้นดิมันแก๊กแก๊กอยู่อะ
แชมป์มึงไปดูประตูนะเดี๋ยวกูดูหน้าต่างเองเคว่า
ไอ้เพชรไอ้ที่นี่ไม่เปิดประตูเก่งที่หายเลยเดี๋ยวกูตบปากไอ้ที่ผีวีน
เอ้ยระวังด้วยตรงประตูนี่น่าตรงประตูน่าน่ากลัวสุดเลยเว้ยตรงประตูอะเพราะมันคลานมาเลยเว้ย
เปิดแต่ประตูพ่อมึงสอนเปิดประตูเหรอไอ้สัตว์ เปิดแต่ประตูหัวควย เพชร
ไม่ใช่
แชมป์
มันเปิดอีกแล้ว
ประตูหน้าไอ้ตูน
เปิดอีกแล้ว โอเคตัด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 ฮะอย่าบอก
ไอ้เพชรกูอยากตบผีว่ะเพชรไอ้เพชรกูอยากตบตบผีว่ะ
อืม อย่าตกผีโอเคทุก
ไปดิ
ไอ้สัตว์
คนปล่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ช่างอยาก
แชมป์แชมป์ไปปิดหน้าต่างดิแชมป์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อีแชมป์ไปปิดหน้าต่างดิ
เอ้า
ไอ้สัตว์ผีผีผีไอ้
บอกบอกอย่าตกกับผีแต่แม่งหน้าต่างมันยังกลัวเลย ฮะ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ผีในเกมนี้กูเห็นไม่เปิดแต่ประตูจริงๆด้วย
ฮะ
หน้าต่างไม่เปิดเหี้ยเปิดแต่ประตู
เสียงแม่งแบบตึงตึงตึงอยู่
แชมป์มึงดูแถวข้างหลังไว้นะเดี๋ยวดูแถวข้างหน้าบ้านไว้
เปิดแล้ว
เออไอ้สัตว์อย่า
กูตายกูตาย
ทำไมอ่ะ
โอเครอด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 
ไอ้ตูนมึงดูหน้าต่างไอ้สัตว์มันหน้าต่างไปแล้วไม่ดูเหี้ยเลยเดี๋ยวกูด่าเดี๋ยวเหี้ยนี่
สัตว์ก็มึงก็กูอยู่อีกฝั่งไงไอ้เหี้ยมึงเป็น
ด่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
หลังพ่อมึงไอ้
ผีแม่งเปิด
เนี่ย
สัตว์
รัวๆเลยพลังฟอสระดับพลังฟอสระดับ
เฮ้ ย
หน้าต่างหน้าบ้านอ่ะไอ้กูบอกกูดูหลังบ้านมึง
เทพเจ้า
เออด่าไอ้เหี้ย
พลังฟอสระดับโคเทพ
มึงดูแต่หน้าบ้านมึงก็ใจไม่หลังบ้านกูเอง
ก็เนี่ยกูดู
เออสัตว์
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งปิดไปตะกี้
อยู่แต่หน้าบ้านเนี่ยไอ้
เออ
มันเปิดใหม่ละ
สัตว์แล้วหน้าบ้านมันมีสามซี่ไอ้เหี้ยรีบไปไหน
แล้วของกู
เจ็บเราเปิดหน้าตายเลย
ไหนแม่เหี้ยหน่อยตายผมกันหมดเลยสัตว์ติดตบไปเหี้ย ตีไปไหนถึงว่า
โคตร panic ตอนนี้ฮะตกใจ
มึงประตูมันเปิดเนี่ยแชมป์มึงไม่ดูเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์กันข้างหน้าไอ้เวนอยู่ข้างหลังไอ้โง่ ไม่ไม่แหกไม่แหกหีดูวะตอนนี้หน้าต่างเปิดนะ
มึง
ไม่ไปไปแล้ว
มันยังไม่มีอะไรเปิดเลยอ่ะ
ข้างล่างแม่งโคตรชิวอ่ะข้างบนแม่งเปิดรัวๆเลยพลังฟอสกูใช้แม่งใช้พลังฟอสรัวๆเลย
เออใช่ข้างล่างเพชร เพชร
แชมป์มึงดูข้างหลังไว้นะเดี๋ยวกูดูข้างหน้าเอง
ตอนนี้ เพชรแต่ว่าตอนนี้ข้างล่างตอนกูทีไม่ไม่ชิวเลยสัตว์
โอเค โอเคโอเคโอเค
มันเปิดประตูอย่างเดียวเลยเพชร
โอเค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 
ไอ้เพชรผีมันเปิดประตูอย่างเดียวเหรอเพชรไอ้ข้างล่างอ่ะ
เอ้ยมันเปิดเปิดใหม่แล้ว
อืม
กูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตายกูตายกูตายรอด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 
ทำไมเพชร ทำไมเพชร ทำไมทุกคนไอ้เพชรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยแม่งแบบแม่งกูกูปิดตะกี้ใช่ไหมแม่งเปิดใหม่อีกรอบไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเลย
ไอ้เพชรมึง ไอ้เพชร มึงเอากับผีอะเพชร
แชมป์มึงไปข้างหลังสิไอ้สัตว์มาข้างหน้าทำไมเนี่ย
ไอ้สัตว์ข้างหน้าไม่ปิดว่าไอ้ เดินมาสำรวจไงแล้วมึงก็ไม่ยอมปิด ด่าไอ้แค่นี้
โอเคงั้นมึงมาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวกูดูข้างหลังเอง
โอเคได้
โฟกมึงดูไว้ดูมึงดูตรงนั้นไว้นะ
โอ้ตัว
อย่าละ
มึง
นี้เปิด
สายตาเด็ดขาดข้างบนแม่งเปิดรัวๆเลย
ข้างหลังมันมีมันมีประตูหนึ่งกับหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งอะ
เออ
เออใช่ก็เห็นแล้วไงสัตว์
ตรงนั้นไงตรงนั้นน้อยสุดไง
แม่ตาบอดผีซะหน่อย
เกลียดที่มันมีตัว
เออไอ้เหี้ยแม่งแบบกู
ไอ้ที่นี่ก็เปิดหน้าต่างที่ไอ้สัตว์กูด่าไอ้แค่ผี
กูเกลียด camera sensitive แบบกูเกลียดมากเลย
เอ็ดแม่เปิดแต่หน้าต่างเป็นที่อะไรเทพเป็นที่อะไรหน้าต่างไอ้สัตว์
ไม่ว่าเปิดไอ้วิชั่นเบอร์ด้วย
เปิดแต่หน้าต่างตายไอ้เหี้ยทาง ขาเปิดบ้างวะ
motion blur ไอ้มันโคตรเกลียดเลย
เบอร์โมชั่นไม่ใช่วิชั่น
ด่าไอ้สัตว์โมหัวร้อน
ไอ้มือกูสั่น มือกูสั่นแบบสุดยอด
ทำไมพี่ พี่สั่นนะพี่
แม่งแบบตอนตอนสอบเลยแม่งมือกูสั่นดิกๆเลยอ่ะ
พูดตัวเบียร์ ไม่ใจสั่น
เออไอ้เหี้ยแม่งแบบตุเออตกใจไอ้เหี้ยเห็นกล่องข้างในนึกว่า
พวกมึงขวัญอ่อนกันจังวะ
โอเคทุกคนปล่อยให้ตูนเจอผีไป
เออไปตุดลงช่วงช่วงนี้เพื่อนเป็นกำลังใจให้
จะปล่อยจริงไหมจะปล่อยจริงไหม
มันเปิดรัวๆเลยที่เรา
เฮ้ยมันเปิดชิบหายละ
เจียเป็นยาดี
มึงข้างบนมึงข้างบนมันรัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ตาย รวนดิ
อ๋อคือ
ไอ้เพชรกู ไอ้เพชรกูไปช่วยข้างบนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเปิดต้องตุ่มมันตุ่มการคนเดียวเลยไหม
เกลือ
ไม่มึงข้างล่างมึงอยู่ช่วยกูข้างล่างไอ้สัตว์มึง
กลัว ตื่น
เอา
ไม่ต้องมาเลย
แล้วไอ้ฟกไปดูให้หน่อยดิ
ก็ผมบอกมึงอยากเจอผี
เออโอเคโอเค
เพชรผีมาเพชรผีมา
ยัน
รันไปรันไปไหนอะแชมป์
กูรักขึ้นข้างบนอ่ะ
เพชร เพชรเราตายเพชร
เออ
ก็ไอ้ตกใจไอ้สัตว์
ผีอยู่ไหน
เออมา มาขึ้นรามแล้วชุดดิน
ผีอยู่ข้างบน
แต่ผีเข้าบนตัวเข้าบนครับ
โอเค
โชคดีครับ
งง
เออโอ้ผีวิ่งอย่างไว
ปล่อยกับพี่ โอ้ย
เปิดเพชร
ผีวิ่งอย่างไว
ใจใจสั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
กูขำไหวกูขำตูไม่ไหวเลย
ดาวตัวคันคอยโรยรักนี้เลย
กูกลับไปตูน่ะ เฮียแล้วยินเสียงตูจากดังอ่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
นิทานเรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าอย่าเปิดโหมด hard ในเกมนี้
บอกที่เปิด
มึงกูตายอ่ะ
อีกรอบ
เออ
อีกรอบไหม
เอาฮาร์ดเอาฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดท้าทายดิเอาฮาร์ด
หาพ่อมึง
เออเอาสิ
โอ้ยผู้โคเจกูได้ตุบตับเลย
โอเค ไอ้เพชรกูขอไอ้กูขออยู่ข้างล่างนะแบบข้างบนแล้ว
เนี่ยแบบไอ้คนที่บอกว่าคนอื่นขวัญอ่อนเจอผีแล้วกรี๊ดอ่ะ งงมาก
นั่นน่ะไอ้ตูนแม่งแบบกูจำเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกูอ่านนี่เดี๋ยวมันกูตัดไปตอนนั้นเลยตอนนี้มึงบอกเอ้ยอยากมันผีเกมนี้น่ากลัวตรงไหนวะ แกอีดเลย
มึงกู
มึง
ออกมา
ไม่ได้คิด
สคริปต์
คืออะไรครับ
<coughs>
มีเดียมโฟไอ้สัส
ฮาร์ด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 
มึง
มีเดียม
มึงมึง
มีเดียมกูขอร้อง
มึง Windows Guard นี่มันเอาไว้ทำอะไรวะมึง Windows Guard คืออะไรวะ
มีเดียม กูขอร้อง window guard ก็คือไม้อะ ให้กูซื้อไหม
ไปแบบเราซื้อมาแล้ว
ไม่ต้อง
เฮ้ยมีคนเออโอเคมีคนซื้อละ
ก็ มันมีใบหนึ่งที่ดูไม่ได้
ขอแล้วนะอย่า hard เลยมันมันมัน hard อะมัน hard หรืออะไรวะมัน hard หรือ medium วะ มันหมดเสมออะมัน hard หรือ medium วะ
อืมอืม อืม
พอใช้ไอ้
ใครยังไม่กด
ว้าว
ไอ้วิโด
ready ไอแชมป์มึงใช่ไหม
ไอ้วิโดการนี่มันขายอีก
ไอ้เฮียแล้วผีวิ่งอย่างไว <laughs> สัส น่ากลัวชิบเป่ง
ไปตัวน้องชาวบน
เอาได้ แชมป์มึงประจำข้างหลังเหมือนเดิม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไอ้ตัวมึงอยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวกูไปข้างบนเอง
ไม่กูจะไปข้างบน
ตูดมึงไอ้สัตว์แล้วไปโอ๊ยมึงทิ้งงี้เลย
ไอ้เพชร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 อยู่ข้างเพชรอยู่ข้างล่างกูเพชรกู
<laughs>
ตนไปอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ฮัลโหล เดี๋ยวกูปล่อยเลยไหมให้มันเกี่ยวอีกรอบหนึ่ง
ไอ้กินไอ้กิน
ไอ้แชมป์ปล่อยดีไหม
อ่า ฮะ
ปล่อยดีไหม
มึงทำไมตรงนี้มันมีห้องสองห้องวะ
เออโอ้ยแม่ไม่กล้าเปิด
ตกใจเฮียเห็นเห็นแคนเดมเอะไรเป็นคมคมไฟห้อยกูนึกว่ามันเป็นตามองกูอยู่
ตกใจเหรอ
เออ หลอนชิบหายตาตะกี้ฮะ
ไอ้เพชร หน้าต่างเพชรหน้าต่างเอาไม่ใช่
มึงก็เปิดดิ
กูหมายถึงหน้าอ่ะเปิดเหรอปิดเหรอไม่ใช่เหรอ
ปิดปิดปิด
ที่จะบอกเปิด
น้องแชมป์ตะกะเออแดก
เอ้ยมึง
เปิดหน้าต่างให้ผีเข้ามา
กูขวัญอ่อน
น้องแชมป์ตะกะโปเด็ก
มึงตัวคิวคืออะไรวะมึงตรงหน้าต่าง
อยากเปิดอยากเปิด
ตัวคิวนั่นคือนี่ไงไอใส่กาด
อ้าว
เดี๋ยวกู
อ๋อ
ได้เพชรมัน
ขอใส่ตรงประตูหน้าได้ปะ
เฮ้ยไอ้เพชรมัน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 เปิดต่อหน้ากูเลยไอ้สัตว์กูกำลังกดคิวไอ้สัตว์เปิดเลย
เดี๋ยวเราใส่ไอ้กาเนี่ย เอาใส่ตรงนี้ไว้ไอ้ตรงนี้
โอเค
โอเค
นี่ดูไม่รับ
เอ้ยไอ้เหี้ยเปิดชิบหายละ
ไอ้สุด
ตอนนี้ข้างบนกูโคตรชิลอะไม่ไม่เปิดเลยตรงแถวกูนะ
เออ
เดี๋ยวแม่งพอสองนาทีแค่หลังมึงแบบ
อีทกินกินในบ้านแม่ด่า
เหี้ย
อ้าอ้าอ้าเลย
ข้างล่างข้างล่างเกิดข้างล่างเปิดละหนึ่ง
ไอ้ ไอ้เพชรมันทำมันทำไมอ่ะ ข้างหลังโคตรโคตรโคตรไม่ชิวตอนนี้แบบข้างหลังเหนื่อยเลย
ข้างหลังมันชิวสุดเลยเว้ยข้างหลังชั้นล่างอ่ะ
คิวที่อะไร
มันมีสองอัน
เมื่อกี้เพชร
มันง่ายสุดแล้วข้างล่างอ่ะ
กูกำลัง กูกำลังกดคิวเมื่อกี้เมื่อกี้กูกำลังจะกดคิวที่หน้าต่างใช่ไหมมันเปิดต่อหน้ากูเลยเว้ย
อืม
คิดดูดิคิวที่อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไนกี้สี่คู่ห้าคู่เต็มเลย กูรักสักคู่ดีไหมเนี่ย
เอาไปขาย
คิดนะเมื่อกี้
ให้เพชรรักเขาไหมบอกว่าตัวเอง
เออเปิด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 
อ้าวทำไมผมไม่อยู่รวมกลุ่มกันแล้วเอาเอาควาวไป
เกือบ กูไม่หันกูไม่ก้มหน้าอยู่ตะกี้ <laughs> ก้มหน้าอยู่ตอนปิด โอ้ตกใจเลย
มึงมึงเวลาผีมันมาตรงมาเวลาผีมันมาตรงหน้าต่างนี่มันมายังไงวะมึง
มันโผล่มาเลย
มันแบบมันมันแบบมันปีนแล้วก็เอ๊ะโหลแล้วก็หักคอเลย
ได้เพชร ถ้าเรา
เหมือนเหมือนตะกี้ที่แบบมันวิ่งมา สี่คูณร้อยแล้วก็วิ่งมาตบหน้ามึงอะ
ถ้าเราเพิ่งโดนเลย เราตายคนแรกนะ
เออ ไม่ตายครั้งแรกฟุกพวกเราเคยตายไปแล้ว
ไม่เพราะว่าตายคนแรก
คนตายคนแรก เปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้ว
ทำไมถ้ามันคิวอย่างนั้น
อันนี้ต่างคนตอนนี้
ด้านบนแบบไม่มีอะไร
โอเค
หนาหนาวแล้วบ้านน้องนั่นเลยนะ
มึงคิดดูคนเล่นโทรศัพท์อะไอ้เหี้ยเต็มจอ
คิดถึงเธออีกแล้ว
Full เอช ดี
อันนี้น่าจะมีเดียม
มีเดียมอ่ะ
บางจะบินครับบางจะบิน
เออมีเดียมแหละ
วายตาครับสักบักครับจะกระดุกของใจเจ็ดแม่ประตูกูตกใจอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงไม่กูเป็นสุบ้าเหรอไอ้เหี้ยผีหัวควาย
วิชานาฏศิลป์เนี่ยอาทิตย์หน้าเขาทำอะไรวะ
ไม่รู้
เพราะว่าทำอุปกรณ์การเรียน
ทำอุปกรณ์
มึงกูรู้สึกว่าไอไอเพลงที่ไว้ไว้รำอะแม่งเหมาะกับแบบเหมาะกับการเต้นมากกว่านะแม่งเพลงโคตรมันเลย
ไว้ ไว้
เอโผมแล้วมึงไม่ไม่ดักเนี้ยไม่ดูเนี้ย โอเคไม่เปิดไม่เปิด
กูดูอยู่ไอ้สัตว์ตากูมีนะเพชรกูไม่ตาบอดสีผี
แล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ตะเกีย
แล้วแล้วกูเดินชมวิวไม่ได้เหรอฮะกูเดินชมวิวไม่ได้เหรอ
เออมึงมึงนี่บ้านมึงมีวิวตรงไหนให้ชมมึงบอกกู
เบื่อนะไอ้สัตว์เบื่อนะกูเดินไปเดินกลับ
มึงมีตรงไหนมึงวงให้กูดู
กูแค่เดินไปเดินกลับกูก็เบื่อนะ
พวกมึงบ่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงมา มึง มึงมึงมานี่มึงมี
กูกำลังชมวิว
มึงมีวิวตรงไหนให้ชมมึงมาวงกูเลย
กูแค่เดินชมวิว ไอ้ประตูอีกแล้วหัวควาย น่ากลัวไอพีเว่น เปิดตัวบ่อยชิบหายเดี๋ยวกูเสิร์ฟไปแค่นี้ กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสิร์ฟหน้าไอเวน
เสิร์ฟโอเคงั้นมึงอยากเสิร์ฟหน้าผีใช่ไหมเดี๋ยวกูปล่อยให้
ผีหัวควาย ไปเร็ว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 
มึงมันชิลมากเลยเว้ยข้างบนอ่ะมันแทบจะไม่แบบแทบจะ
ไอ้ข้างล่างไม่ชิวเลยดอก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
ไม่เปิด
ที่นี่ก็เปิด
ชี้ข้างบนด้วยแชมป์ฝากดูข้างล่างด้วยนะ
ไอ้ไม่ไม่เพชรเพชร เพชรยา
เฮ้ยประตูเปิดชิบหายแล้ว
นั่นไงตัดเล่นติดเล่นเนี่ยบอกแล้วติดเล่นเนี่ยติดเล่น
อย่าคลานนะอย่าคลานนะอย่าคลานนะอย่าคลานมานะอย่าคลานมานะอย่านะโอเค
ไอ้เพชรมันเปิดประตูหลังไอ้เพชร บอกเลยอย่าอย่าติดเล่นไอ้สัตว์ติด
มันไม่คลาน
เหี้ย
เล่นในเกมนี้
มันไม่คลาน
เสียงเหี้ยอะไรประตูเปิดเหรอมึง
เออไอ้สัตว์
กูปิดกูปิดตะกี้ เสียงแม่งแต่เด็ก
เอ้ยเสียง เปิดประตูเมื่อกี้ น่ากลัวจังเลย
เฮ้ยเปิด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  บาลบุ่มบุ่มบุ่มโอ้แม่เจ้าหนุ่มจัวบ้านบาลบุ่มบุ่
เหนื่อยละ
มาระบุ
มบุ่ม
โอแปลว่าบุ ว่า
ตัวไม่ว่าเธอน่ารัก
ฟุกคอนเทนต์ตะกี้คือกูก็แบบ
อ่า
น่า
ก็อะไรอ่ะแบบ
รักเอา
อ่า
ตอนรักตอนเอา
ใน ฟุกในหัวกูในหัวตะกี้กูคืออะไรรู้ไหม
อ่า อ่า
จะรู้ว่าเธอรัก
บาลบุ่มบุ่มบุ่มโอ้แม่เนื้อหนุ่มจัวบ้านแล้วเป็นผีก็
ไม่เธอทำ
jump scare เลย
ฉันนะ ฉันเธอก็รัก
อ่ะเอ็งตายแล้วเหรอเพชร
ยัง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 
เรื่องร้าย
ในหัวกูอ่ะแม่งแบบ
อะไรใจ
แชมป์มึงนึกออกใช่ไหมแบบมึงร้องเพลงอยู่บาลบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนุ่มชัวไอ้
โคตรเกลียดเลย
แม่
มาลำตับตับตับ
เปิดมึงจะเปิดอันเดิมสามครั้งสามครั้งติดไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ตับตับ
ไอ้ปล่อยเลยดิไอเดี๋ยวสามสิบวิแล้วปล่อยเลยไปชั้นล่างกัน
อ๋ออี
ไอ้พ่อมึง
ปล่อยเลย
อานาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
แล้วถ้าแม่งแล้วถ้าแม่งติดรันน่ะต้องมาติดรันน่ะ
โอมนะมังคลัง
สามสิบวิไม่ติดดังหรอเพชรเชื่อไหม
จง
ติดเชื่อกู
ปุราเกียวลงจงลงจง
ยี่สิบวิ
ผีมันไม่เป็นไรหรอก
เย็ดแม่ช่วยเปิดประตูเลยหัวควายเจอเจอคาถาหลวงหลวงพ่อควยเข้าไปไง
ขอร้องอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาอยู่ตรงมุมห้องล่างแล้วกันอ่ะลงมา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 
สับประตูเลยสัตว์
ลงมาลงมา
ไอ้ประตูเปิดเพชร
ชิบหาย
หืม
ลงไป
เปิด
ลงมา
ไปไหนอะ
นี่ฟกมาอยู่มาอยู่มาอยู่มันนี่มาอยู่มันนี่
ประตูเปิด เพชรประตูเปิด
นี่แต่บาลาบุ่มบุ่มบุ่มโมแม่เนื้อนุ่มชัวบาน
ไอ้เพชร
ยังไงก็รอดอยู่แล้ว
บาลาบุ่มบุ่มบุ่มโมแม่ชัวนุ่มชัวบานอ้ารันอ่ะไม่ใช่
ไอ้เพชรประตูเปิด
โอเคชนะ
อ๋อมีเดียม
อ๋อ
ใจใจ
เอามีเดียม
มีเดียมมีเดียม
เอาฮาร์ดเพชรเอาฮาร์ด
มีเดียม
อีกตาไหม
กูใจสั่นเลยนะเพชรเมื่อกี้ที่ที่ที่มันลงไปชั้นล่างใจสั่นนะ
hard hard อีกตาไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาดิ
เปิดห้องดิ
กะกะ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วพัดลมมันเย็นเย็นในสัตว์ขากูสั่นเลย
กะกะ
เปิดห้องดิ
ได้ปะหนึ่ง
เปิดห้องดิ
เอ่อสี่คน
เอาเล่าเลย
เพชรเองเปิดห้องเพชรเองเปิดห้องห้าห้าคนที่อยากอยากอยากเห็นปะ
ห้าคนไหมจะได้แบบมีคนช่วย
สี่คนก็พอแล้ว
เออได้ห้าคนห้าคนนั่นแหละ
คน
สี่คนแมวห้า
ห้าคน
โอเคห้าคนนี้กดเริ่มไหม
แล้วสิบสี่ว่าสิบมันน้อย
ขามัน ขาตอนนี้ก็ไม่สั่นระริกระริกเลย
ก็เฉย
เฉยๆอ่ะ
กลัวผีเหรอเพชร
แต่พอผีมาก็แบบ
ไม่ขาสั่นนะ
ๆโดนโดนไปแล้วเพชร
ไม่ขาสั่นนะเพชรทำไมขาสั่นเป็นกลัวผีเหรอ
โอเคแสดงว่าฉันไม่กลัวทุกคนกดโหมด hard แล้วแม่งก็ปล่อยปล่อยให้หมดเลยนะ
ว้าเออเออกูอย่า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 กูขอสุดกูขอ
นี่ไงก็กดโหมดนั้นไง
เออเนี่ยกด hard ให้หมดเลย
ไม่
กด hard แล้วปล่อยเลย
ไม่เล่น hard hard มันยาก
มึง alarm system นี่คืออะไรวะนาฬิกา
มันเตือนเตือนว่าที่ไหนเปิดบ้าง
alarm system ไง
อ๋อ
ซื้อดิถ้าใครถ้าใครมีตังค์ซื้อไปดิ
เปิดไหม เปิดไหม
ไอไอไอเพชรเพชรไปซื้อดิเพชรซื้อดิ
ขี้เกียจว่ะ
เราซื้อนี่ไว้ละไอเราวิดีโอการ์ดเราจะเอาไปติดที่เดิม
มีโอกาสเอาไปสักอันแล้วกันเอาสัตว์กูซื้อไม่ทัน
ตัวนอกไปชั้นบนเหมือนเดิม
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างบนกับฟุกได้ป่ะไอตูนอยู่ข้างล่างไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โมงประตูเปิด
อืม
ฮะ โอ้เพชรหน้าต่างที่เรากำลังแบบติดไม้เปิด
เออ อาวีเปิด
แชมป์มึงไปไหนอะแชมป์
อ้าว
ข้างหลังข้างหลังมึงไงสัตว์
โอเคโอเคมึงอยู่ข้างหลังไว้นะเดี๋ยวกู
มึงไม่เห็นขา
ใครกด
อยู่ข้างหน้า
กูบ้างวะ
คนสุดท้ายขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
เพชรมาขึ้นรันได้เพชรโอ้โห
ฮะไอ้ชุดตกใจไอ้สัส
วาสนาด้านใน มนุษย์รัตนา
แล้วว่าเราตาย
กูไม่อยากให้หน้าต่างทางซ้ายเปิดสุดอะแม่งแบบ
ว่าแต่อิงไม่แต่อิงเหมือนธรรมดาวัฒนาวัฒนา
ไม่อยู่ไกลไม่อยู่ไกลมือสุดละ
ต่อไป
ไอ้
กดตีนกูตีนแล้วกัน
โอ้ยแบบเรียนจนเดินวัดสไปเจมเจ็ดแม่หน้าต่างเปิดแล้ว
มันยากมันก็ยากไป
โอ้แม่เรียนเจน
แชมป์ประตูประตูเปิดปะข้างหลังหรือว่าไม่เปิด
แม่เปิดได้ไปเลย
เอ้ยเปิดทางนี้ก็เปิดทางนี้ก็เปิด
ไอ้ไอ้ตัด
กับบาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนมจัวบาน
เอ๊ะ
บาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนมจัวบาน
เอ๊ะ อะยะยะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้มือผ่อน
เข้ากันดีดี
เฮ้ยหน้าต่างเปิด พูดหน้าต่างเปิดเอ้ยปิด
แชมป์ แชมป์ในหัวคอนเทนต์มันเดือดเลยบาลาบุ่มบุ่มบุ่มผีจำสเกต
โม ฉันเปิดจังเลยอ่ะกูปิดแล้วแม่งก็เปิดแล้วก็เปิด
ตึม ตึมตึมเออเออตึมเออตึมตึม ตึมตึมตึมเตอเรอเตอเรอเตอเรอเตอตึมตึม
ตึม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 ตึ
ตึ
เออ
มตึมตึมตึม
มตึมตึมเตอเรอเรอตึมตึมตึม
ตึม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 
พวกมึงเป็นอะไรกัน
ตึมตึม
ตึมตึม
บ้านนี้มันไม่มีกรล็อกเหรอวะ
ตึม ตึมตึม เช็คแม่มันก็เปิดแล้วเจอแต่ ใจสั่นเป็นไข่เลยเมื่อกี้
เอ้ยหน้าต่างเปิดไอสัตว์พารามอสอีกแล้ว
ใจสั่นเป็นไข่ทีเดียวเชียวแล้วพี่น้องประชาชน
อับบาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่ม
เฮ้ยหน้าต่างปิด
ตึม
จัวบ้านโอเคไม่มี
เยะ เยะเยะเยะ เยะเยะเยะ
อ๋อนี่คือเราต้องรอให้ถึงหกโมงเว้ย
เยะเยะเยะ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ห้านาฬิกายี่สิบเก้า ไอสัตว์เปิดหาพอด
ไอ้ตกใจเฮียตูนเปิดตูนมือเปิดตัวพี่อะไรวะตูนเปิดตัวพี่อะไรวะตูน
อับบาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่มจูโอเคไม่มี จูโอชิ
เยะ
แล้วมึงไปดูข้างหลังดิ
บหายละ อับบาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่ม
อะไร
โอ้
ชัวบาน
ว้าวว้าว
เนื้อลาเนื้อ ไม่มีใช่ไหม
โอ้หน้าต่างเปิดอีกแล้วกูเล่น
ชิบหายมี อับบาลาบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่มชัว
เป็นที่อะไรเนี่ย ว่าเป็นเพลงนั้นเป็น โอเคไปเลย
เอางี้ไหมถ้าแม่งหน้าต่างเปิดกูจะร้องบาลาบุ่ม
เออผมผมผม
เตือนไง
ผม หาว่า
ดำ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 ยางดำ ยางดำยางดำยางดำไอ้ ไอ้หน้าต่างเปิดได้กูอีกเลยใจสั่น
ก็ปิดดิไอ้สัตว์หน้าหลังเปิดก็ปิด
ใจสั่น
เออ
เจมันใช่
ใจสั่นอยู่รู้
มือมือกูเริ่มสั่นแล้วสองนาทีครึ่ง
ไอ้เหี้ยตูนตูนตูนกูมาแล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นข้างบนก่อนโชคดี
ตอนนี้สิ
ไม่
โอเค
ไอ้กูตกใจ
แชมป์ลงไป ไม่ใช่ออเดวิชั่นมาดิ
กลัวผีไง
อ๋อ
แชมป์แชมป์หน้าต่างหน้าต่างฝั่งนั้นเปิด
ตามมาแล้ว
อ๋ออ๋อมันไม่ได้เปิด
เปิดที่อะไรตาบอดสีหรือเปล่า
แชมป์แชมป์ประตูประตูประตูไว้สัตว์มึงไปดู
ไอ้ปิดเลยปิดไปตูน นั่นคือหน้าที่มึงมึงจะทำเหี้ยอะไรวะถ้ามึงรู้มันจะเปิด
บัลละบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่มชู เรียบร้อยนะฮะ
เพชรเพชร
เอ้ยผีผี
เพชร
ตกใจเหี้ยตูน
ผีเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตูนขอโทษ
เฮ้ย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 
เพชรบักอยู่เพชรเพชรเพชรยืนอ๋อเพชรถ้ามาคือว่ารันคือตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงอย่านะมึงอย่าขยับมันโดดมันโดดโดดขึ้นบันไดไม่ได้คุณโง่เลย
อาบาละบุ่มบุ่มบุ่มมาแม่เนื้อนุ่มชูอ่าวมาอ้าวตกใจ
มึงกูตาย
ตกใจหมด
ทำไมกูตายคนแรกวะ
กูตก
ตกใจ
กูตกใจหมดไอ้สัส
อ๋อเป็นไงอ่ะบอกว่าไม่น่ากลัวบอกว่าเส้นเอาไว้ฟรีแต่ตา
อืมอืม
ใจด้วยใจ
อืม